สวัสดีค่ะ มาดู อดีต ปัจจุบันและอนาคตนะคะ ของคนกองที่หนึ่งนะ สามใบ สาม อดีต ปัจจุบัน อนาคต ใกล้ๆ อดีต โห อดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่มีสติปัญญามากเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้พูดถึงอดีตเนาะ อดีตที่ผ่านมาเนี่ย คือเหมือนทำอะไร ได้ไม่มาก อยู่ในสถานการณ์ที่ภาวะจำยอมก็ได้ เหมือนแบบ จะกระดิกอะไรหรือจะทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ไม่เต็มที่ ตามหน้าไพ่คือถูกมัดขาไว้นะคะ ห้อยหัวอะไรเงี้ย แล้วก็มีแสงเนาะ สติปัญญาดีอะไรดีทุกอย่าง แต่ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า รู้ทุกอย่าง แต่ว่า เหมือนยอมรับสภาพว่าเออ ก็ ก็ ก็ทำได้แค่นี้แหละ อะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำเต็มที่ ทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ณ จุดจุดนี้ที่คุณอยู่เนาะ ในอดีตเนาะ ปัจจุบันนะคะ มีบางอย่าง อาจจะเป็นความคิดหรือว่างานหรือว่าสิ่งที่คุณต้องทำอะไรบางอย่างเนี่ยเข้ามา ทำให้คุณเนี่ย มี มีการ action ทำในสิ่งนั้นอย่างแบบ เหมือนเหมือนคุณหลุดแล้วอ่ะ พอหลุดปุ๊บคุณก็พุ่งเลยอ่ะ พุ่งทะยานเลยอ่ะ ชีวิตแบบ ลุยเลย นี่คือปัจจุบันนะ ปัจจุบันตอนนี้เหมือนคุณแบบพอหลุดออกมาจากจากการตรึงนั่นแล้วอ่ะ เหมือนแบบ พอหลุดปุ๊บคุณก็แบบลุยเลยจ้า จัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือปัจจุบันนะ ปัจจุบันตอนนี้คุณกำลังแบบลุยกำลังไฟกำลังแบบ เหมือนได้ไอเดียแล้ว เหมือนเหมือนเหมือนได้ม้ามาก็แบบ ลุยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลุยฝ่าฟันเลย แล้วก็มีแบบเกาะเกิดทุกอย่างพร้อมแล้วด้วยอ่ะ มีความพร้อมระดับหนึ่งแล้ว แล้วแถมมียานพาหนะด้วย สิ่งที่คุณคิดอยู่แล้วว่าจะทำจะหลุดไปได้นะ จะทำอะไรยังไงต่ออะไรนะ วางแผนไว้แล้วอะไรเงี้ย ด้วยสติปัญญาของคุณเนี่ยไม่ธรรมดานะ เนี่ยพอหลุดมาได้ในปัจจุบันตอนเนี้ย คุณก็มีการขับเคลื่อนอย่างแบบโจรทะยานอย่างก้าวกระโดดไปเลย และอนาคตจะเป็นยังไง ได้ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ ก็จะ สิ่งที่คุณหวังไว้อะ เป้าหมายอะจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้อีกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอันหลักที่คุณโฟกัสและคุณพุ่งอยู่ตอนนี้จะประสบความสำเร็จ ได้รับการยอมรับ ได้รับ อ่า คืออย่าง อันใกล้ที่สุดก็คือจะสำเร็จครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะสำเร็จอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยในเวลาต่อมา แล้วก็เป้าหมายอื่นๆก็จะตามมาอีกนะคะ The Star คือหมายถึงชื่อเสียงการประสบความสำเร็จ เนี่ย สิ่งเหมือนคุณแบบ พอแบบหลุดมาได้คุณก็ใส่เต็มหน้าตักพุ่งเต็มที่โฟกัสเต็มกำลังเดินหน้าอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ นั่นแหละค่ะประสบความสำเร็จ อดีตปัจจุบันอนาคตของคนกองที่หนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูคนกองที่สองนะ อดีตปัจจุบันและอนาคตของคนกองที่สอง อดีตปัจจุบันอนาคต ขออนุญาตนะคะครูบาอาจารย์ อืม อดีตที่ผ่านมา เป็น The Wheel Fortune กองล้อมหาสมบัติ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความมั่งคั่ง มั่นคง ความอู้ฟู่ มรดกทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน สิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวง คือเมื่อก่อนคุณเป็นคนที่แบบ สมบูรณ์มาก abundance ก็ได้ ความแบบ มั่งคั่ง ยิ่งกว่าแบบ อู้ฟู่มากอะ คือแบบบริบูรณ์มาก คือมีพร้อม มีพร้อมทุกอย่างทั้งสติปัญญาการเรียนรู้คนล้อมหน้าล้อมหลังจะไปไหนก็มีแต่ คนลุมล้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ด้วย แล้วก็ บางคนบางท่านก็อาจจะเป็นคนที่ เป็นคนโด่งคนดังมีชื่อเสียงมีหน้ามีตาในกลุ่มสังคมของคุณ ได้ด้วย อดีต ปัจจุบัน เหมือนสิ่งที่คุณสะสมมานะ ตอนนี้ปัจจุบันอะ อ่า เป็นไพ่ฤาษีเนาะ อาจจะแบบ เหมือนบางคนบางท่านเนี่ยก็คือ ปล่อยวาง <laughs> เข้าทางธรรมได้ บางคนมาศึกษาทางธรรม บางคนก็ถ้าไม่ได้เข้าทางนี้ก็ อ่า อาจจะแบบ วิชาที่คุณได้ไปเรียนรู้มาอะไรเงี้ย เข้าขั้นแบบปรมาจารย์ เข้าขั้นแบบครูบาอาจารย์ มาแบบ เอาสิ่งที่เรียนรู้มาแบบมาสั่งสอนมาถ่ายทอดผู้คนได้ ช่วง ในปัจจุบันเนี่ยเหมือนจะแบบเก็บตัวรักสันโดษปลีกวิเวก ชอบแบบพื้นที่ชอบอยู่แบบคนเดียวมากกว่า อยู่หลายคนได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากจะชอบและมีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากกว่า ที่แบบสงัดสงัดสงบ ชอบความสงบ รักสงบ ชอบบางคนบางท่านชอบไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ฟังธรรม รักษาศีล ชอบทำบุญใส่บาตร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น เนี่ยบางคนบางท่านเป็นครูบาอาจารย์ได้ด้วย ก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญ ในสิ่งที่คุณทำและเรียนรู้มาในอดีตนั่นแหละ ต่อยอดทำให้คุณเป็นขั้นนี้เนาะ อนาคตนะคะ ไพ่เก้าเหรียญ มีความ success เหมือนแบบว่าอันเนี้ยยังมีพลังงานของบางอย่างที่มันเหมือนแบบ ความคลุมเครือความมืดมนที่มันเกาะคลุมที่มันแบบปกคลุมหัวใจหรือว่าความเงียบเหงามันยังมีบรรยากาศความว่างๆเวิ้งว้างความอ้างว้างอะไรอย่างเงี้ยอยู่ความสงัดสงัดอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยก็คือแบบอยู่คนเดียวเหมือนเดิมแต่มีความสุขมากขึ้น มีความแบบ คือมันเหลืองอ่ะมันพื้นไพ่แบบว่าคนละสีเลยอะค่ะ มีความสว่างมากขึ้นอาจจะแบบแต้มบุญสูงขึ้น อาจจะแบบ มีความแบบ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ เหมือนคุณ get อะไรบางอย่างเหมือนแบบ อยู่ดีๆก็ปิ๊งแล้วก็เปลี่ยนตัวเองจากที่แบบ ชอบแต่งตัวสไตล์นี้ ชอบแบบ บรรยากาศแบบนี้ ชอบเก็บตัวอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าออกมา อยู่กับธรรมชาติมากขึ้น อยู่กับสัตว์เลี้ยงมากขึ้นอะไรเงี้ยบางคนบางท่านที่มีเนาะแล้วก็อยู่กับพืชไร่พืชสวนต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับกิจการอยู่กับ งานที่คุณทำแต่แบบมันอยู่ด้วยความแบบเบิกบานความแบบ ใจฟูอ่ะมันมันเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้ยฉันมีความสุขจังเลยอาจจะแบบตอนเนี้ยถ้าถ้าอยู่ในปัจจุบันที่แบบว่าขาดแคลนเงินหรือว่าเงินแบบต้องใช้แบบ มัธยัสถ์หรือว่าต่อให้มีหรือไม่มีก็คือแบบใช้แบบ อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือมีมากขึ้น มีเข้ามามากขึ้นเก้าเหรียญนะคือเยอะอ่ะเยอะมากเลยนะคุณแบบ แล้วแบบ การแต่งตัวก็คือเปลี่ยนเลย มหาราณีมหาเศรษฐีอะไรอย่างนี้ก็ได้อะย่อมย่อมเลยอะอืม แล้วแบบอยู่บริบูรณ์ด้วยแบบ ผลหมากรากไม้เอยธรรมชาติสัตว์เลี้ยง คือแบบคุณจะแบบ เติมเต็มด้วยได้ได้ด้วยตัวเองโดยที่แบบว่าเอ้ย ถ้าบางคนบางท่านเนี่ยจะแบบ เอ้ยฉันต้องต้องไปตรงเนี้ยแล้วฉันจะมีความสุขฉันต้องทำอันเนี้ย ฉันถึงจะมีความสุขฉันต้องดูอยู่ตรงเนี้ยต้องได้อันเนี้ยต้องอยู่กับเพื่อนต้องอยู่กับคนเนี้ยถึงจะมีความสุขเนี่ยไม่ใช่แล้ว กลายเป็นว่าทุกอย่างคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วไม่ว่าอยู่ที่ไหน ตรงนั้นจะเหมือนแบบเป็นแสงสว่างคุณจะมีออร่าในตัวเองแล้วก็จะแบบ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามามากมายด้วยอ่ะแล้วก็จะเป็นที่รักของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารเหมือนพลังงานเปลี่ยนแล้วแบบว่าทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเลย อันนี้คนกองที่สองนะ มาดูอดีตปัจจุบันและอนาคตของคนกองที่สามนะคะ สาธุค่ะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนกองที่สามนะ อดีตปัจจุบันและอนาคตนะ โอ้ อดีต หืม หือ หือ หืออะไรแม่หมอไม่บอกบ้างเลย อดีต ปัจจุบัน อนาคต ดูดิ อดีตที่ผ่านมา บางคนบางท่านเป็นเจ้าของกิจการ มีความเป็นผู้ใหญ่ เอ่อ พูดว่าไงดีอะ Emperor คือแบบ King ใน King อะ มีความแบบโต อดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่ โตเกินตัว หมายถึงแบบว่าคุณดูเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ จิตวิญญาณคุณอะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก หน้าคุณดูเด็ก อายุคุณดูเด็ก แต่ภูมิความรู้ศักยภาพความสามารถของคุณ เกิน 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 เกินตัว เกินรูปลักษณ์ภายนอก เกินวัย เกินเพื่อนฝูง เกินแบบคนในแบบ เจนเดียวกัน หรือมากกว่าผู้ใหญ่บางคนอีก อดีตที่ผ่านมานะ คือแบบ แล้วคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะ ไม่รู้จะอธิบายว่าไงอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต อืม โอ้โห ขยาย ให้ขยายนี่ เดท ถ้าคุณบทจะเอาอะไรอ่ะ ไม่มีใครห้ามคุณได้ คุณจะเรียกว่า คุณมีเหตุผลของตัวเองนะ ที่แบบว่าคุณจะเลือกทำอะไร คิดพูดและทำอะไรอะไรเงี้ย ถ้าคุณจะทำอะไรแล้วใครก็ห้ามคุณไม่ได้อะ ถ้าบทคุณตัดสินใจแล้วว่าจะทำ จะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอดีตคุณเป็นแบบนี้ หรือเปล่าคนกองที่สามนะ ปัจจุบัน ปัจจุบันได้ไพ่สิบเหรียญ เงิน มีความมั่งคั่ง ถามว่าเมื่อก่อนมีไหม บางคนบางท่านมี แต่มีตอน ตอนนี้ปัจจุบันมีมากขึ้น แล้วถ้าเมื่อก่อนไม่มี หรือว่ามีแต่แบบว่า ใช้ได้แบบพอได้แบบหมุนแต่แตะมือผ่านไป แล้วต้องแจกจ่ายไปตามระบบ เอ่อสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบเนี้ย ปัจจุบันเนี่ย คนละเรื่องกับตอนนั้นเลย ตอนนี้คุณแบบอู้ฟู่แล้ว แต่แบบคุณก็ไม่ลืมนะว่าอดีตอ่ะมันเคยเป็นยังไง แล้วคุณก็ คอยดูพินิจพิเคราะห์แล้วก็ คือตอนนี้คือสมบูรณ์อะแบลนซ์มากเลยอะ บริบูรณ์โอ้โห เก้าถ้วยด้วย โคตรมีความสุข ตอนนี้มีความสุขกว่าเมื่อก่อนเยอะ บริบูรณ์ทุกอย่าง ลาภยศชื่อเสียง ทรัพย์สินเงินทอง ทั้งเงินทั้งความสุขอ่ะ เยอะมากมายเลยอ่ะ อู้ฟู่ ทุกอย่าง จะสรรหาคำไหนมาพูดดีเนี่ย ปังไม่ไหว ตอนนี้โคตรปัง ปังมาก ปังเวอร์ ดวงเปิดแล้วอะ คนละเรื่องเลยอะ เหมือนสิ้นสุด อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าความรับผิดชอบเอ่ยอะไรเอ่ยที่มันตึงมือแต่เอาอยู่นะ แต่แบบ ทุกอย่างมันช่างแบบ โอ้ยบางเรื่องบางราวนี่มันคือแบบ สิ่งภายนอกที่มันแบบเกินควบคุมไปอะ แต่คุณก็เอาอยู่แต่มันก็ทำได้ แต่ตอนนี้คนละเรื่องเลยอะ พลังงานแบบ โฟลว์มากจ้า เหมือนแบบหลุดจาก ตรงนั้นไปแล้วแล้วแบบ โหดูดิ บางครั้งไม่ไหว อู้ฟู่มาก โลกธรรมแปดอะ ลาภยศชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทอง ทุกอย่างเลยอะ เพื่อนฝูง ถ้ามีคนรักก็คือคนรักเอาใจดี ดีมาก เอาเอาใจ อย่างนั้นอย่างนี้ ข้าวปลาอาหารไม่ขาดบกพร่อง แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ มีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะเลย ให้คุณเลือกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็อยู่ที่คุณว่าจะเลือกโสดต่อไปแลดูเหมือนว่าจะ จะ จะ จะชอบความอิสระมากกว่า ต่อให้มีคู่ก็ยัง ยัง ยังรู้สึกแบบ ยัง ยังรู้สึกแบบว่าอิสระมากกว่า อืม ปัจจุบันนะ แต่ แต่คือแบบโคตรดีอะ มีความสุขมากเลยอะ ตั้งเก้าถ้วยแน่ อืม เลิศ แต่บางคนบางท่านก็รู้สึกว่าเก้าถ้วยเองอะ อยากได้อีก ยังอยากได้อีกหนึ่งเป็นสิบ อยากได้สิบถ้วยได้ไหม อะไรเงี้ย เป็นสิบถ้วยสิบเหรียญจะปังมาก อะไรเงี้ย เงินก็เยอะอยู่แล้ว กิจการดี เงินดี เงินแบบ อืม มีกี่กระเป๋าคะเนี่ย ยินดีด้วยนะ คนกองที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อนาคต ลืม ปัจจุบันดีจนลืมเลยอะ อนาคต ไพ่พระสังฆราชนะคะ ก็อาจจะอนาคตก็อาจจะได้ไป อาจจะมีโปรแกรมได้ไปปฏิบัติธรรม ไปแจกโรงทาน ไปช่วยเหลือ ไปทำงานการกุศล ไปพบปะผู้คน ไปในวงสังคมที่ ทำคุณประโยชน์ให้กับ หน่วยงานองค์กร ชุมชน ตำบลจังหวัดประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ อืม ขออนุญาตขยายหน่อยได้ไหมอะกองอื่นไม่ต้องน้อยใจนะที่ไม่ขยาย <laughs> กองนี้ โอ้ยฟังไม่ไหวโอ้โห ในอนาคตอันใกล้นะ ถ้าอยู่โดดเดี่ยว เขาเรียกว่าถ้าโสดนะ ได้คู่ และเป็นคู่ที่เป็นคู่ที่แบบเป็นคู่ใหญ่ด้วยอะ ลำดับของคู่มันจะมีหลายชุดใช่ไหม อันนี้อาจจะเป็นได้คู่บุญคู่บารมีได้เลย เอ่อ ด้วยพลังงานของคุณที่แบบชอบสร้างบุญจิตใจมีเมตตาชอบช่วยเหลือสังคม ความมีเมตตา ความชอบช่วยเหลือ เนี่ย แล้วก็ เนี่ยไปให้คู่อ่ะ นั่นแหละ ถ้าโสดจะได้คู่ ถ้าเกิดว่าไม่โสดก็จะได้ไป ไม่โสด ไม่โสดก็จะได้ไปทำงานการกุศล เป็นสิ่งที่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าคุณบังเอิญไปได้ทำ แต่ความบังเอิญมันไม่มีโลกเหมือนเขาจับวางไว้แล้วว่าเออเนี้ยคุณต้องไปทำ คุณจะได้ไปทำสิ่งนั้น จะได้ไป อาจจะได้ไปช่วยเหลือ ใครบางคนอาจจะได้ไปช่วยเหลือ เอ่อ กลุ่มคน องค์กร อะไรอย่างเงี้ยได้ สร้างบุญสร้างกุศล แล้วก็ ไม่ได้ไปคนเดียวแน่นอน มีทีม หรือไม่ก็ไปเป็นคู่ ได้รับการ support อะไรอย่างเงี้ย มีคนคอยช่วยเหลือ และแม้แต่ใครบางคนที่ไปคนเดียวนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะส่ง เอ่อ ก็ ก็จะมีส่ง ส่งความช่วยเหลือมา เป็นแรงเสริมให้คุณได้อีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ดีเลิศ ใครบางคนที่ติดขัดอะไรนะ ในณจุดนั้นข้างหน้า ขอให้จุดธูปสามดอกนะคะ ไหว้พระ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะ แล้วก็บอกท่านเลยว่าตอนนี้ติดปัญหานี้ ลูกจะทำอย่างไรต่อไปดีคะ เดี๋ยวคำตอบมาหา เลิศปังไม่ไหว กองที่สาม